ไปว่าเรือเนอะ
ไปเลย
เออนี่มึงได้ติดอันนี้ด้วยเลย ป้ายทะเบียน หมดวันนี้เลยแล้วนี่ก็ เดี๋ยวป้าเก้ไปดู ประกันรถยนต์แล้วกัน ชาติเดนแบบ
ว้าว
โอ้โย นั่นแล้วสิ้นเดือนนี้ต้องเรโอ้ย ไม่ได้ตามไม่น่าที่เอาไปเทศได้ไหมแม่
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นบางเรื่อง
ไป เดี๋ยวช่วง
ที่จะ
เดี๋ยวช่วงวันนี้มา แต่ผมที่ได้ตามที่ได้กันครบ ยก เหนื่อยกูตั้งแต่คืนกูลาว ที่ให้เปิดไฟมาลาว
จะไม่ได้
ค่ะ
เนี่ยเอียด
ทำได้นะคะ
ได้
เนี่ยเราไปไหนไม่ได้ตั้งอ่านที่อันนี้แล้ว ที่อัน
เอาเลยไม่ได้แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้ก็ให้ตังค์แล้วไม่ได้มันได้แล้วนะ
รถเที่ยวเขาไม่ได้เลยตัวตามที่โอ้ไปนั่น นับเตะที่เบิร์นเอาเบิร์น
เหมือนเสือโทรศัพท์ได้เลย
เนี่ยมาหรือ
อืม
ถือมัวแต่โทรศัพท์นั่น
เออทำร้อยเจ้าจ้า
ราชาระ
ไม่ต้องเสือ
ให้ได้กินวันๆนะ
ไม่เสือไอโฟนมันของหลับปูได้
อย่างเลยคงไปเอาผลตังค์เลย
เราได้ตังค์
ได้ตั้ง10เครื่อง
ตังค์ปิดละ อะไรมาที่เจ็ดเรือที่เจ็ดยังไม่ได้ทักคุณ
ตรงวันได้ปะ
มันพลาด
เนี่ยตัวเรืออยู่ตรงนี้มีนเออ
เออนั่นแหละวะแต่ว่าก็มัน ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย เขาปิดอยู่เลย
วิ
ของข้าขอให้ที่ยอมที่ชอบแท้มา วางโกห้าพ่อแท้ฮะ
ไม่ว่าเป็นลมเออ จะย่อเป็นลมไหมหนอ
โอเคคนตั้งแม่ตั้งลูกแค่มาเจตายไป
อ๋อเหรอ
มันไม่โดนปันบุกก็เป็นนั่นจ้ามันนอนกันแหละมันไม่ได้ทำงานได้เลยนั่นซึ่งไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ได้เลย
แต่ย้อนเกมไม่มีเลือดกัน
มันนั่นโลกค่าอยู่แล้วแต่มึงถึงการตอนนี้เราบอกว่ามึงนั่นอย่านอนแรงกลางวันเราว่า ซอกแซกซอกแซกนี่ทางเดินทำไรก็ทำ
เดินนะเดินให้เดินเออเดินเดินก็ได้นี่เดินไปนู่นเดินเดินได้เดินเลย
นั่นแหละแต่งข้างเดินทำนู่นทำนี่อย่างพ้องทำเบือเลย ทำไปนี้เราว่าเนี่ยโยนนอนซึ่งดีเราว่าตอนเดียวพอลูกมึงเกิดเจ้ากลางคืนมึงไม่ได้นอน กันมึงนอนนี่กลางคืนมึงไม่นอนเราว่ากลางวันมึงนอน
อืม นั่นแหละจริงนั่นแหละ
ซึ่งมึงอันเหนื่อยตายเราว่านี่เมื่อเข้าหนองรถนี่เราว่านั่นแรงคือ เราไม่ใช่โยนเองนะ ตำนู่นตำนี่ กลางคืนนั้นไม่ใช่มันกวนมัน ดังอ้อแออ้อแอต้องทำที่เวลามันเหี่ยวก็เราไม่ใช่เป็นเพื่อนนายอันถึงพอเหี่ยวที่ก็มันอ้อแออ้อแอนอเหี่ยวที่อีแล้วแบบนี้ ซึ่งเหนื่อยและพนันเราดัง เราเวลาอื่นคือไม่กวนเลยเราได้นอน ไม่เหนื่อย แต่นี่เหนื่อยตายกลับมา นั่นแหละถึงการนี้วันก่อนมันไปหมอปัญญากับเรากันเล่มันอยากเศร้าเล่ ตอนเด็กหมอดีโรงพยาบาลว่าได้ใช่ซึ่งเรา ตอนเด็กพัวมันอยากได้ใช่ยังว่าทำไปมาอยากได้นี่ดีวะ ถ้าขอใจใช่เหมือนมันเหมือนตัวเองปะนั้นคือนึกเว้นตัวเองเลยละตัวเองเบอร์เลยมั่งอ่ะ
เอออยู่บันเปื้อนนั่นแหละ
นั่นแหละซึ่งการบ่อนั้นมันก็เลยอยากได้ลูกสาวบ่อนั้นไปหมอปัญญาเอาหมอปัญญาว่าลูกสาวน่ะสว่างไปชัดเจน
ชัดเจนเลยใช่ไหม เออ
บอกที่โรงพยาบาลบางที่มันเดือ มันเลยไม่ชัดนะน้องบางที่
นั้น
ซึ่ง มันเราว่าได้ไปคลินิกมั่งปะนะเนี่ยแต่วันนี้ก็มันคือ มันซักผ้าเลยแหละเกิดเองไม่ได้ถ้าเกิดคือเสี่ยงตาย
ช็อก อืมช็อกแน่
ตายเลยแหละมัน